สวัสดีครับลุงจงมาแล้วครับ วันนี้ลุงจงมี พระมาอวดเพื่อนๆอีก สององค์ ความสวยและก็ความคมชัดก็แตกต่างกันนะครับ น่าจะคนละวัดคนละคนละวัดคนละบล็อกคนละวาระนะครับ แต่ก็เอาความสวยความงามมาให้ชมเนาะว่ามัน มีความแตกต่างอะไรยังไง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลุงจงขยายกล้องนิดนึง เป็น เหรียญ ลุงจง ไม่รู้จริงๆนะครับว่าชื่อเหรียญชื่อเหรียญอะไร <laughs> เสมาหรือเปล่า เนาะ หรือเหรียญ เลื่อน สมณศักดิ์ เดี๋ยวลุงจงส่องก่อน สองเหรียญนี้มีความต่างนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เอาให้ดูเหรียญ เหรียญที่คมชัดก่อนนะครับ ด้านหน้าเป็นเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญเป็น หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ความคมชัดนี่ประมาณนี้เลยนะครับคมชัดนะครับ คมชัดแล้วก็สวย เนื้อของเหรียญก็ตึง ตัวตัวอักขระเลขยันต์ก็ชัดเจนนะครับ ลายกนกลายไทยก็ ชัดเจนดีนะครับ สวยครับสวยองค์นี้ก็สวย นี่ครับ ตัวหนังสือก็เป็นแท่งเป็นสันเป็นคมดีมากนะครับดูพื้นพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญด้วย ดูพื้นเหรียญนะครับ รูปช้าง ก็ช้างดูล่ำล่ำสันดีนะครับเป็นล่ำ ช้างล่ำสัน ด้านหลังเป็น หลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังเป็น พระครู วิสัยโสพล วงเล็บทิมนะครับร้อยปีนะครับ นี่นะครับองค์พระ สวยครับคมชัดแล้วก็ เหรียญตึงดีมากครับเหรียญนี้ ดูเปรียบเทียบกันอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้จะเป็น รูปทรงเดียวกันเลยครับ แต่ดู ความต่างก็คือองค์พระ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดแต่เป็นไม่ค่อยล่ำเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยล่ำเนื้อก็จะเป็น ไม่ตึงเท่าไหร่ เนื้อไม่เนื้อไม่ตึงครับเนื้อของ เหรียญไม่ตึง รูปช้างก็ไม่ล่ำครับช้าง รูปช้างตัว <coughs> สองตัวไม่ล่ำนะครับเป็นผอมๆเนาะ รูปช้างครับรูปช้างไม่ล่ำนะครับ รูปช้างสองตัวไม่ล่ำ หลวงพ่อก็รูปหลวงพ่อก็เป็นผอมๆเนาะ ไม่ทราบวัดนะครับไม่ทราบวัด ไม่ไม่ใช่ไม่ทราบวัด ไม่ไม่ไม่ทราบ ที่มาเนาะ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ เป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกัน แต่ คนละคนละวาระเนาะ เหรียญนี้บอกว่าเป็น งาน เลื่อน สมณศักดิ์ ปีศูนย์แปดนะครับ เหรียญนี่ค่อนข้างจะ ตัวรูปรูปของพระอาจารย์ทิมนี่หลวงปู่ทิมนี่ ไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับในตาไม่ติดเลย ในตาไม่มีเนาะ ไม่เหมือนองค์นี้นะครับไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ในตานี่แบ๊วเลยครับ เนาะ ต่างกันนะครับ แต่เหรียญแต่เหรียญนี้บอกว่าเป็นเหรียญ เลี่ยน สมณศักดิ์นะครับ แต่เหรียญนี้ ไม่มีครับแต่เหรียญนี้เป็นร้อยปีครับ เหรียญร้อยปีนี่ก็สวยเนี่ย สวย ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ความสวยงามของแต่ละเหรียญแต่ละที่มา แต่ละวาระนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่คนละวาระเนาะ คนละวาระ สวยไม่เหมือนกันเนาะ ก็ตามนี้แหละครับ ตามภาพเลยเนาะ เอามาอวดเพื่อนๆครับ มีอะไรก็เอามาอวดดีกว่าเก็บไว้คนเดียวครับ ไม่มีราคาไม่มีค่าเนาะ มีราคาแต่ไม่มีค่าเพราะว่า ลุงจงก็ดูแค่คนเดียว ไม่มีค่า เอามาอวดเพื่อนๆ ยังจะมีคำติคำชม ให้เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ดู ไม่เคยได้รู้ ก็จะได้รู้เนาะ ก็จะได้รู้ ก็จะได้เห็น ว่าลุงจงนี่สะสมพระเก๊ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร สวยงาม สวยงาม เก๊ก็ไม่เป็นไร สวยงาม จะเก๊จะแท้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราอยู่ที่ชอบสะสมก็พอแล้ว ชอบสะสม ศรัทธาสะสม แล้วก็พุทธพาณิชย์เดี๋ยวมาทีหลังเนาะ มาทีหลัง ก็เป็นการสะสมพระ แล้วก็สะสมประสบการณ์ไปด้วยนะครับ พบปะทักทายผู้คนในวงการ แล้วก็ฟังหลายๆอาจารย์ ก็เป็นการสะสมความรู้ไปในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฟัง ฟังหลายๆอาจารย์ เดี๋ยวเราก็จะซึมซับเข้าไปในสมองของเราเอง เดี๋ยวเราก็เป็น เดี๋ยวเราก็เก่ง กว่าจะเก่งก็น่าจะหมดเยอะเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถ้าชอบสะสมแล้วก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ก็ประมาณนี้ครับ ลุงจงก็มาอวดเพื่อนๆเนาะ ให้ดูความสวยงาม อันไหนไม่สวยก็ว่าไม่สวยเนาะ แต่ก็ด้วยความศรัทธานะครับ ถึง ถึงเหรียญจะไม่คมไม่ชัดไม่สวย หน้าตาขององค์พระไม่ ไม่สวยเหมือนกัน แต่ก็ด้วยความศรัทธานะครับ ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจลุงจงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ